ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมื่อเห็นว่าหลินเทียนที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับสีหน้าที่ซีดจางลง จึงทำให้กลุ่มชาวบ้านเข้ามาล้อมรอบหลินเทียนในทันที พี่หลิน จากนี้ไปอย่าได้รับการโจมตีแทนพวกเราอีก พี่ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นจริงๆ ชายคนที่พูดเห็นได้ชัดว่ามีร่างกายกำยำ แต่ในตอนนี้เขากลับอดที่จะร้องไห้ออกมาไม่ได้ พี่หลินเทียน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ท่านสามารถบอกกับพวกเราได้ เพราะในหลายปีที่ผ่านมานี้ดูเหมือนท่านจะไม่มีความสุข แม้ว่าท่านจะยิ้มออกมาก็ตาม ซึ่งนี่มันทำให้พวกข้ารู้สึกไม่สบายใจ หลินเทียนนั้นอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มาเป็นเวลากว่าสี่ปี และในช่วงเวลาสี่ปี หลินเทียนได้นำพาคนเหล่านี้ปกป้องหมู่บ้านจากสัตว์ร้ายที่คอยซุ่มโจมตีพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า โดยใช้ร่างกายของตนออกรับการโจมตีของสัตว์ร้ายแทนคนอื่นๆอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้หลินเทียนเป็นที่เคารพรักของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นอย่างมาก และยิ่งพวกเขาเห็นการกระทำของหลินเทียนที่ไม่เสียดายชีวิตของตน จึงทำให้พวกเขารู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาสี่ปีที่ผ่านมา ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็มองเห็นความทุ่มเทของหลินเทียนอย่างชัดเจน หากไม่มีหลินเทียนในวันนี้ หมู่บ้านของพวกเขาในวันนี้ก็คงถูกสัตว์ร้ายกวาดล้างไปนานแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมา พวกเขากลับไม่เคยพบเห็นหลินเทียน แสดงท่าทีที่มีความสุขอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมานั้นราวกับเขากำลังแบกภาระอะไรบางอย่างเอาไว้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้สังเกต แต่พวกเขาก็สามารถสัมผัสได้ว่าหลินเทียนดูไม่มีความสุขเลย ในช่วงระยะเวลาที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกแย่ เพราะสิ่งที่หลินเทียนทำให้กับหมู่บ้านแห่งนี้มันมากเกินไป และหากว่าพวกเขาสามารถทำให้หลินเทียนมีความสุขได้ มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก ท่านพี่หลิน ท่านบอกพวกเรามาเถอะ กลุ่มคนที่ยืนล้อมรอบ ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนเป็นสายตาเดียว หลินเทียนเองก็รู้สึกขอบคุณพวกเขา แต่เขาก็ไม่ได้กล่าวอะไร เพราะถึงอย่างไร คนก็ตายไปแล้ว และนี่คือบาปที่เขาต้องแบกรับ มันเป็นความเจ็บปวดที่มีแต่เขาเท่านั้นที่เข้าใจ จึงไม่มีใครสามารถช่วยอะไรเขาได้ ต่อให้เขาบอกออกไปก็ตามที ไม่มีอะไร เขาได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ก่อนจะพยุงตัวเองยืนขึ้น เนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขาร้ายแรงเป็นอย่างมาก จึงทำให้เขาเสียเลือดไม่น้อย ในขณะที่เขาพยุงตัวเองขึ้นมา เขาก็เริ่มวิงเวียน ก่อนจะเซล้มลง เมื่อเห็นเช่นนั้น จึงทำให้กลุ่มคนที่อยู่รอบๆ รีบพุ่งเข้ามาช่วยพยุงเขาเอาไว้ในทันที และในเวลานี้เอง มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขาอย่างไร้ซุ้มเสียง สวมชุดกระโปรงสีขาว พร้อมกับร่างผอมบาง ในขณะที่หลินเทียนได้พิงร่างกับผู้หญิงคนนั้น พร้อมกับเลือดที่หยดรินเปื้อนกระโปรงของนาง จนก่อเกิดเป็นสีแดงชาด นั่นจึงทำให้กลุ่มชาวบ้านที่กำลังจะเข้าไปช่วยพยุงหลินเทียน ต่างก็พากันมีสีหน้าเปลี่ยนไป พอรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่ปรากฏขึ้นนั้นดูแปลกมาก ประการแรกนางปรากฏตัวขึ้นที่นี่จากความว่างเปล่า ประการที่สองหญิงนางนี้มีความงดงามจนหาได้เปรียบ ซึ่งทำให้โลกที่ดูเศร้าหมองราวกับแจ่มใสขึ้นมาทันที จะเจ้าเจ้าเป็นใคร กลุ่มคนต่างก็แสดงปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไป พร้อมกับเสียงที่ร้องอุทานออกมา แต่พวกเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีคุกคามออกมา ในขณะที่พวกเขาได้จ้องมองออกไปทางหญิงสาวที่ดูผอมบาง ซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อหลินเทียนได้ นั่นจึงทำให้พวกเขาไม่ได้แสดงท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ต่อนางออกมา หญิงสาวยังคงเงียบสงบราวกับสายน้ำที่สงบเงียบ หลินเทียนที่พิงร่างนางอยู่นั้น จึงทำให้ชุดกระโปรงสีขาวของนางเปื้อเปื้อนไปด้วยเลือด และดูเหมือนว่านางจะไม่มีท่าทีตอบสนองต่อคนอื่นเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งพวกเขามาถึงที่ประตูทางเข้า และเปิดประตูให้กับนาง หลังจากที่หายใจเข้า นางก็ได้พูดกับหลินเทียน ขณะที่พิงอยู่บนหน้าอกของนางอย่างแผ่วเบาว่า ทำไมต้องโทษตัวเองขนาดนี้ น้ำเสียงของนางนุ่มนวลเป็นอย่างมาก และดูไพเราะราวกับเสียงพิณ นั่นจึงทำให้สติของหลินเทียนที่กำลังพร่าเลือนกลับฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็ว จนอดที่จะตัวสั่นไม่ได้ ซึ่งเขาก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควร ก่อนที่จะสามารถเปิดเปลือกตาขึ้นมาได้อีกครั้ง และสามารถรับรู้ได้ว่าตนนั้นกำลังพิงอยู่บนร่างของหญิงสาวที่ดูบอบบาง ก่อนที่เขาจะพยายามยันตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับสายตาที่พร่ามัว จ้องมองออกไปยังใบหน้างดงามที่คุ้นเคย ทันใดนั้นมันก็ทำให้เขาอดตัวสั่นขึ้นมาจริงๆไม่ได้ ก่อนจะอ้าปากและสูดลมหายใจ เพื่อจะกล่าวอะไรบางอย่าง พร้อมกับเสียงที่สั่นเล็กน้อย บูยี่ ในสี่ปีมานี้ เขาได้หลงลืมคนสำคัญทุกคน และมีเพียงคนคนเดียวที่เขายังสามารถจดจำได้ตลอดสี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งนั่นก็ถือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากจะมีชีวิตอยู่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย พร้อมกับท่าทีที่ดูอึดอัด ญาติพี่น้องและเหล่าสหาย เจ้าต่างก็ลืมพวกเขาในทุกๆปี รวมไปถึงอาจารย์ที่สำคัญที่สุด แต่เจ้ากลับไม่เคยลืมข้า ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับแก่นพลังงานชีวิตที่พวกเรามีร่วมกัน ซึ่งมันทำให้พวกเราสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกต่างๆของกันและกัน น้ำเสียงของนางยังคงนุ่มนวล ซึ่งนี่แทบจะเป็นครั้งแรกที่นางได้พูดออกมาหลายคำในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งมันเองก็ทำให้นางรู้สึกดีมากๆ ในช่วงสี่ปีมานี้ เสี่ยวไทซูและคนอื่นๆ ได้กลับไปที่ดวงดาวสวรรค์สิบชั้น และนางก็สามารถรับรู้ได้ถึงเรื่องราวบางสิ่งด้วยสัญชาตญาณ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังค้นหาหลินเทียน แต่ไม่มีใครหาเขาพบ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วกลับมีเพียงนางเท่านั้นที่สามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันแผ่วเบาของหลินเทียน และก็มีเพียงนางที่ค้นพบหลินเทียนตั้งแต่เมื่อสี่ปีก่อนแล้ว เมื่อนางมาถึงโลกใบนี้ นางต้องการจะปรากฏตัวต่อหน้าของหลินเทียน แต่กลับพบว่าฐานการบ่มเพาะของเขาพังทลายลงหมดแล้ว ในขณะที่เขากำลังก่อสร้างสุสานไร้ชื่อ พร้อมกับเป็นผู้นำของกลุ่มชาวบ้าน เพื่อต่อต้านกับสัตว์หลายมากมาย ซึ่งนั่นก็ทำให้นางสามารถจินตนาการได้ว่า หลินเทียนทำเช่นนั้นเพราะต้องการจะชดใช้บาปของตน ที่ได้ลงมือสังหารผู้บริสุทธิ์ไปกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ และนั่นจึงทำให้นางไม่มาปรากฏตัวต่อหน้าของเขา และเฝ้ามองดูเขากว่าสี่ปีเต็ม บนภูเขาลูกใหญ่ที่นอกหมู่บ้าน ในขณะที่เขาได้หลงลืมคนอื่นๆ ซึ่งเหลือเพียงนางที่เขายังสามารถจดจำได้ไม่ลบเลือน พร้อมกับสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของเขา จากแก่นพลังชีวิตที่พวกเขามีร่วมกัน จนมาถึงวันนี้ หลินเทียนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนเกือบจะเสียชีวิต นั่นจึงทำให้นางไม่สามารถทนดูต่อไปได้อีก หลินเทียนที่เต็มไปด้วยเลือดได้จ้องมองออกไปทางหวูยี่ ซึ่งเห็นว่าหวูยี่ที่ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ในขณะที่เขาได้อ่อนกำลังเป็นอย่างมาก แต่ในเวลานั้นเองจู่ๆร่างกายของเขาก็ค่อยๆฟื้นคืนพลังกลับมา พร้อมกับสติสัมปชัญญะที่กลับมามั่นคงอีกครั้ง นี่เจ้ารู้เรื่องทุกอย่างอย่างนั้นหรือ น้ำเสียงของเขาได้สั่นไหวเล็กน้อย ในเวลาสี่ปี เขาได้หลงลืมคนจำนวนมาก ซึ่งหวูยี่สามารถรับรู้ได้ถึงเรื่องนี้อย่างนั้นหรือ หวูยี่ไม่พูดอะไร แต่นางกลับพยักหน้าเล็กน้อย นางเฝ้ามองดูหลินเทียนจากบนภูเขานอกหมู่บ้าน เป็นระยะเวลากว่าสี่ปี ซึ่งในเวลาสี่ปีนี้ นางรับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขา กลับเข้าไปในหมู่บ้านก่อน นางได้กล่าวกับหลินเทียน หลังจากที่พูดออกไป นางก็ได้ก้าวเดินออกไปข้างหน้า พร้อมกับช่วยพยุงหลินเทียน กลับเข้าไปในหมู่บ้าน ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธการช่วยเหลือของนาง ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ซึ่งทำให้คนหนุ่มสาวที่อยู่โดยรอบ ได้แต่รู้สึกงุนงง นี่พวกท่านรู้จักกันอย่างนั้นหรือ คนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งได้แต่มองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ก่อนที่พวกเขาจะสามารถตั้งสติกลับมาได้อีกครั้ง หลินเทียนกลับเข้าไปในหมู่บ้าน พร้อมกับหวูยี่ที่ช่วยพยุงเขาเอาไว้ ในขณะที่มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้เข้ามามุงพวกเขา และหลังจากที่เห็นอาการของหลินเทียน มันก็ทำให้พวกเขากังวลเป็นอย่างมาก ซึ่งในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับหญิงงามที่ช่วยพยุงหลินเทียนเข้ามา เพราะนางนั้นงดงามเป็นอย่างมาก และในฐานะผู้คนธรรมดา พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ เพราะแม้เสื้อผ้าของนางจะเต็มไปด้วยเลือด แต่มันก็ทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงความสง่างามและสูงส่งที่แตกต่างออกไป แต่อย่างไรก็ตาม สายตาของชาวบ้านก็หันกลับมาจับจ้องที่หลินเทียน เพราะอาการบาดเจ็บของเขา และนั่นจึงทำให้ชายชราในหมู่บ้านที่พอรู้ทักษะทางการแพทย์ง่ายๆ ได้นำสมุนไพรออกมาเพื่อช่วยห้ามเลือดให้กับหลินเทียน ไม่เป็นไร หวูยี่ได้กล่าวออกมาเบาๆ ก่อนจะพยุงหลินเทียนกลับเข้าไปในบ้าน พร้อมกับปิดประตูลง ในขณะที่นางช่วยพยุงหลินเทียนไปนอนที่เตียง ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์อันนุ่มนวลก็ได้เข้าปกคลุมหลินเทียนเอาไว้ และในชั่วพริบตา อาการบาดเจ็บของเขาก็หายเป็นปกติ พร้อมกับคราบเลือดบนร่างกายของเขาและนางที่ถูกลบหายไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ นางได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรอยู่สักพัก หลินเทียนเองก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางนาง โดยไม่พูดอะไร ไม่พูดจนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่าสิบลมหายใจ ก่อนที่เขาจะเม้มปาก พร้อมกับฝืนพูดออกมา ข้า ข้ามันไร้ประโยชน์